สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับ แรงนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาขอปู่ขอย่าทั้งได้ดงกลางดงกลางป่าทั้งได้บ่รู้ครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็นำทางไปแล้วนะครับ ซึ่งดงนี้อยู่หลังวัดป่าเด้อครับเด้อโอ้ ดงครับกลางดงเลยเด้อครับเด้อ กลางดงวัดป่า เพิ่นก็ว่าเป็นเจ้าปู่เจ้าย่านะครับ เอามาไปเบิ่งน้ำกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ว่าเป็นจังไดโอ้คือไก่ครับเทนว่าบันเป้ายางไว้ไว้เนี่ยกลางดงกลางป่านะครับโอ้มีหน้อยไก่ป่าเคียครับพี่น้อง เอามาไปเบิ่งกันครับว่า จะขอเพิ่นได้ตัวใดนะครับ ซึ่งเพิ่น อาจารย์เพิ่นก็ให้แอดมาขอนะครับ คืออาจารย์ทองใสมาขอ เพื่อไปเฮ็ดไปสร้างซอยพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอยู่ในวัดในว่านี่เนาะครับเนาะ เอาก็เดินทางไปน้ำกันครับเบิ่งสภาพนะครับ กลางดงเลยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี กลางดงกลางป่าเอาเบิ่งพระอาจารย์เพิ่นที่พาไปฮอดไส โอ้ไก่ครับพี่น้องไก่ ไปเบิ่งน้ำกันครับ เห็นแต่ทางพสวนี่ไหมครับ อาจารย์เพิ่นล่วงหน้าไปก่อนแล้วนำทางนำหลังพระอาจารย์เพิ่นไปเนาะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นกะ บ่อยไทยทำเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นกะพมานะครับ เอามาแล้วครับ เห็นแล้วครับบ้านนี้ เห็นแล้ว
เอางานซอยตัว ว่าปิดหูปิดตา บอกให้มันแจ้งพอทั้งที่พวกแจนไล่มันเฮ็ดอย่างนี้
โอ้ ครับ
ปูนปูนอย่างที่มาสร้างเป็นนั้น เอาทั้งปีก็ได้พ่อสิเอาทั้งปีก็ได้ทั้งปูนก็ได้แล้วแต่จะสะดวกแล้วก็จะออกไป
ครับ ครับ
ลอยเบิ่งเล็กน้อยซึ่งมันลอยออกไป
ครับผม เอา บ่เป็นหยังตี้เนาะพระอาจารย์ ให้เพิ่นไปซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งวัดทั้งว่าเนาะครับ ปู่เพิ่น
พ่อแง่นั่นเล่า น้ำ
เอามาพี่มาพี่เอามาทางนี้เอามาทางนี้
น้ำคนละยอด
เอามาทางนี้เลย นี่พระรีพังคะจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้มีใจใสศรัทธา มีมาลายังดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แห่งบรมเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันบรมขันธ์ ขอให้พระองค์ได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอพึ่งคุณพระพุทธ ขอพึ่งคุณพระธรรมขอพึ่งคุณครูบาอาจารย์ ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุ สาธุ สาธุ อิมินาสกเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปกิเรสิกรตเตจันตริเค วิมาเน เทเประเทจกาเมตลุวนกหเนเคหวัตุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยขาคันทพนาคา ติทันตาสันติเยอังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมภรันตา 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 วงขาทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมยังได้โปรดเสด็จลงมาในยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย วงข้าทั้งหลายเหล่านี้ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนาลัย ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนารอดจงได้เสด็จลงมาในยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย วงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าติเยมัตนัง พุทธตึงตังธรรมะตึงตังสังฆตึงตัง ขออัญเชิญพระอรหันตาเจ้าทั้งสิบแปดพระองค์ตาเจ้าจงได้โปรดเสด็จลงมา ตาทรงแจ้งสรยานในขอบฟ้าและแดนดิน อุอรหั พุทธานิมนต์ธรรมานิมนต์สังฆนิมนต์ นิมนต์นิมนต์นิมนต์พุทโธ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 เชเชเชกวากวากวาปรโยโตเชจกะกะปรเยเสยะกวาตังกังกังกวาเสยเยวะโตชุเรยตาชกะกะรายาแกกะรยโตตาชกะปรโยเสยะกะตังกังกังกะสายโยโตเสยะกะกะกังกังลาเรียนเตเจ้ากะรายะกะกังกังกะระเยเสยะกวาตังกวากะละยะชิยะกวาขะสิเยวงกวงขะลายะยิเสเลียวะเตเสียดินิยังโกโต โจกาปรโยชิยากาตังกาคารยชิยากโตชิยากากาคารยชิยากตงโกคารยตาชิยากโกคารยชิเรชิชิชิวะตเชชชกวากาติชยกโกเต เจการยโตชิยากากาคารยชิยากโกคารยกาคารยชิชิโกโตชิยากโกกชิยเลชิชิยโกโตชิโกรายาชิโจลายเตชิยากโกโลลยังกาชิยชิโจโกลายังเกชิริรวะกคารยาชิยากโกตติ ที่โกรายาจิโยกิยโลโลโลยากวาตาจิจะดายังปังกรุยชิยโกโตได้อาภาสิจิโกโตดันกะกระยังกะกิจิดุริชิลกกระยกกระยันติชิอาตาจิโกรายาชิเรวาติกะกระโยสยกะตาจิยกตา ลา สิเอาอยู่วะละ สิเอาอยู่วะละสิเอาอยู่วะ
ขอย่านี่ล่ะมัน
เอตัวปรยสยกตัวเตระยังกะ
มาตัวดีดีนับย่าเอ้ย
เตระยกตาเตระยกตัว ยกระยาวาเรยกวระยังมังกระยเสียกตัวเตระยกกระยตาเสกกกวย ยกระยจูระยกระยโปเสยกโอเตเสกกระยตุเสกกติยกระโยเสยกกระยปรยกเสยกกระยเสกโอเต ยกระยจูเสยกกระยโปเสยกกกกมังปรโยเสยกกกย ยกระยปรยเจยกระยปรยเสยกตังกระยเตยกระยเสยกวปรยกหาสจิเชจูเชกกกังกริ ยกระยจูเชกกกยเสยกตุติ โอ้ยมาเฮ็ดบุญเลยเนาะล่ะเนาะมาเฮ็ดบุญเลยเนาะ
มักตัวย่าเอ้ย
มาเฮ็ดบุญหลายเฮ็ดบุญจนเบิดเจ้าของ
หมดพุ่นละย่าเอ้ยหมดพอน้ำมัน
เจ้าของเฮ็ดบุญจนเบิดเจ้าของโอ้ยดีตัวนี้ล่ะเอ้ยดีตัวนี้
ให้นะย่าเอ้ย
นั่งเอ้ยนั่งเอ้ย
อยากมาเฮ็ดบุญนะย่าเอ้ย
กีกาปรโยสยาตาอิสิเยจกงกงกงกันปรยาตันจินจิรุรินันยังกังตี กีการยาตุ
เฮ็ดได้อันเฮ็ดไว้อยู่เพิ่น พระสังฆจายสิได้สร้างบ่ย่า เพิ่นสิให้บ่
ได้ล่ะได้แล้วอยู่เด้อล่ะแล้วอยู่เด้อ แล้วอยู่จะมีผู้มาซอยอยู่เด้อล่ะจะมีผู้มาซอยอยู่
สาธุสาธุ
มีผู้มาซอยอยู่เฮ็ดให้แล้วเด้อล่ะเด้อ
จ้า
เอ้ยเฮ็ดให้แล้วเฮาเฮ็ดบุญสิ้นกินท่านผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้างเอาเฮ็ดบุญเนาะเฮ็ดบุญจนบ่มีเจ้าของก็เฮ็ดไปแล้วเอ้ยตายไปแล้วบ่ได้หยังไปนำ
ผู้เขาบ่ให้เฮ็ดก็มีที่ยาเอ้ยอยู่พุ่น
บ่ได้หยังไปนำดอกล่ะเฮ็ดไว้ในบวรพระพุทธศาสนาให้คนรุ่นหลังรุ่นหลาเกิดขึ้นมาได้กราบได้ไหว้เด้อล่ะเด้อเป็นบุญเป็นกุศล
แม่นอยู่ดอกยาเอ้ย
อ้าบ่มีก็ค่อยเก็บค่อยไงค่อยขุดค่อยไงมันสิได้ต้นค้ำแม่ดอกล่ะ เออมันสิค่อยได้ค่อยดีไปดอกล่ะ นะอีโตปรุโยสิยกะคูรายะกะกะสิสิกะกะกังโกโรโยตุโกรายะยิเจ้าโชจังกะกะกะสิสิโชโลลาลี จิกะปรุโยสิยะกะกะง
ให้ลูกมาลูกก็สิมาสร้างนี่ล่ะปู่ย่าเอ้ย
โยสิยะกะกะกังโกรายสิโชสิโชลายังกังกะระโยติจิกะระโยทาเตสาจิสิระยังกังกะระโยสิชะจิชุกกโร
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นซอยเหลียนี่ล่ะให้เพิ่นนำ ย่าเอ้ย
ซีซีละซี ซีละซีจีโกกะปรุโยซียะกะกัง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 กะซีชิโชโลจีโกระยะซียะกะกังกะระยจีโกกะปรุโยซียะกะกังกังกังปุริจีโกโรยะจีเชซียะกะโกกังปังกะริซีนะซีนะลาซีนะอีตุตากะปะระยังกังกังกะสซี
สีหยังน้อย
ซีสุระยังกังกังกะสซีซีสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าละสี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้าที่ยา
สี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์เก้า เอโตตัมปังกังหัสสิสลายังกิสิยะโกตังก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 ุโรโยจูกะปะชิชาริยังกังกิสิยะยังกังกังกุตูจูจชิชลายังกะกะชิรายังกิสิยะตังกิสิริเอติสีสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้า อีโตปะโรโยชิยะกะไทกังกังกะกโร
ให้ถือเด้อย่าเอ้ย
อีโตตังการายาตาชัยยากิ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้หลายๆเพิ่นได้มาซอย เออย่าเอ้ย
ตีตีตูตูตูระยะยีสีระยังกังกุโรเวสุรุยังกิงเสริยังกังกาชีระยังกุตูจีตูรูรุยังกวติสีรินยังกุตูจีตูตูยังกเตตูยังกงกุโรโยตุจียกุระยังปังกโรโยจียกะกังกโรโยชูจีจีชูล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 ูตูลูลูลูยังก ตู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 เรียงกูกูตูตูจือยี่รูตูตึนเดเดเดตุนตูตูเรยยชูลูเลเลเลยังกูตูยี่สีเดียวดงกูกูตูตูเสียเลยยังกูกูกระรำปังกังกระริวตูตินที่เสรีเดยังกังกตีอีตูตระยังกังกรูอยู่จีเจดนี่ดดูกังกังกูตีเดียตูตีตีตูรูรูรีเดนี่ยังกูตีจีตูรีรูตูนกังปรูดนี่ตันทีตีตูตุนเดเดยังกูตูจีตูรูรีเดนี่ยังกังกูตูตูจีเจรีเดตุนทีอีตูรูรีชูรูรีรันเจนจินจีรูรูรูนี่กังกตีกีกาปรยูตุนกากาตูทีรียูตูตูรียูตูจิงกตูตูเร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 กตูทีอาตาตอนตุนทีตูรีเรเรยังกังกูตูจีกูตูตินเตเชรีกูตูจีกูตูรีเรเรรังกังกตูจากากาอูซาจีจีกูตูตันทีเจเนเรเรรังกังกตาจีตูตาปรยูตันทีเรียงกูกูตูตาชีรูตูตินเรียงกูจีกูตูรูรูรีเรยังกูกูเตเชยังกังกตูตีตูเรเนเนเรรังกังกูเซจีอีตีจีตูตูเรวาชีจากากูกาบังบังกากาตีตีตีตูตาปะปะปะยูตูตีนนี่รังกังกตีตูตีจีกูตูเรเนเนวาตาชูชูชูวาตูตูชื่อเอาสมี เสื้อตาแม่เสื้อตาแม่ เสื้อตาแม่ล่ะเสื้อตาแม่เสื้อตาแม่
เขียนไว้แล้วเหรอย่า
อีตูตาปรยูตังกากาเสจิจังกูตูตูนี่เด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 กูตันปุงกังตูตูเสรีเดเดเยกีกีกาตูตเนเดเดเดกากากาตาชีจนเวียงกีชี อุ้ยมันคือหลายตัวแท้เนาะบาทนี้เนาะ เอาตัวใดบาทนี้ตัวใดสี่ศูนย์เก้าแล้วเจ้าตัวใดให้เนาะล่ะเอ้ยบาทนี้เนาะเจ้าตัวใดให้เนาะสี่ศูนย์เก้า
เดี๋ยวมันถือด้วยย่าเอ้ย
สี่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์สี่เอาอีหลีก็คือศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
ศูนย์หามาบ่ย่า
ศูนย์ห้า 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 เอาพวงมาไล่ไม้แม่จากเศร้าสีพวงในเด้อล่ะเด้อ เอา
เออเออ
พวงมาไล่จากเศร้าสีพวงเด้อ
ได้ย่าได้ แต่ว่าย่าบอกถือด้วยย่าจังไหนมาให้ลูกหลานมันมีเงินมาซื้อมานี่
อีตัวตาปรยูสียะกระทั่งกังกระเรโชใจระดี เออถือพลาความมาละขันบ่ถือบ่เอาเด้อ ขันบ่ถือแม่บ่เอาขันถือแม่ขอเด้อเศร้าหาพวงเอาเศร้าสีพวงเว้ยสิละ
ได้ได้ <laughs> ย่านี่
เป็นผู้เฒ่ามาแล้วก็ลงหน้าลงหลังสิละแม่ก็ได้
<laughs>
เฮ้ยจังน้อยก็เลยสิลงโตให้ลูกให้หลานเนาะเว้ย เอาศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์สี่กับศูนย์ห้า พวงมาลัยมาให้แม่จากเสาสี่พวงเท่านั้นล่ะเอาเอาเท่านั้นล่ะล่ะไป ไปซะเด้อบัดนี้ล่ะเด้อ เอาได้เด้อล่ะเด้อ
โอ้ยยาจะเป็นบอกถือคือ
ยีตูปรโยสิยกตาปรโยสิยกโตตระยังปังกะเตสระโยไตเสกะตา
ยุ่งกับบ่มีกัดบาดนี้ ยาก็บ่ให้มียุงกัด อยู่ในป่าก็ได้
ตูญาลิตนสัตว์โลกหลานทุกยากหลายกะลาย
ดีหลาย
ทุกยากหลายก็มาเบิ่งบ้าบุญญาบารมีนำ
เบิ่งนี่
เออเอาเอาเอา
อยู่มืดอยู่ดำยุงก็บ่มีจักตู
เอาเอาดีละดีเอาไปไปไป
ดีหลายยาก็ได้
ให้โชคให้มันเด้อล่ะเด้อให้แม่ได้
สาธุสาธุ
ให้แม่ได้เฮ็ดบุญศีลกินทานน้ำแน่ล่ะให้แม่ไปน้ำแน่ล่ะเด้อ
โอ้ยก็ เฮ็ดจั่งใดจะมีเงินซื้อน้ำน้อยยาเอ้ย
เอา เอาเอาล่ะไปดีไปดีมีสุขมีโชคมีชัยเด้อล่ะเด้อให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อลูกหลานเอ้ย
<laughs> สาธุสาธุ
Itu paraya siya kata raya kata paraya siya kata tun tada yang pang kata ita paraya tak apa.
เอาครับวันนี้ก็พิธีก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ จนว่าค่ำว่ามืดนะครับ ซึ่งอยู่ในกลางดงกลางป่านะครับเนาะก็เหลือกันอยู่แค่สองคนนะครับกลางดงเมืองเด้อครับกลางดงไงนะครับ ก็ได้ ทนมาเพื่อมาขอน้ำปูน้ำยานะครับอันนี้ก็คือยาเพิ่นก็ให้ไปแล้วเนาะครับเนาะ ก็คือเก้าศูนย์สี่นะครับเก้าศูนย์สี่กับ สองตัวก็คือศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าแต่ว่าขั้นถูกมาญาเพิ่นก็ว่าขอพวงมาลัยเศร้าสีพวงเด้อหละเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วกะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้ก็ ลูกเต้าลูกหลานก็ขอขอบบุญขอบคุณ ย่านะครับ ย่าอยู่ทางกลางดงกลางป่านี่แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมจน จบคลิปเนาะครับเนาะให้ท่านมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยไปน้ำกันนะครับนี่เลยเด้อครับเด้อย่าก็อยู่กลางดงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติการไทยทำไปเพียงแค่นี้ก่อนขอกล่าวคำว่า โชคดีโชคหมานทุกท่านสวัสดีครับ